สวัสดีครับ วันนี้พอดีผมมีโอกาสได้มาทำบุญนะครับ ที่วัดบ้านอ้อ ตำบลอมฤต อำเภอปักไห่ จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นวัดของ หลวงพ่อสมานนะครับ เจ้าอาวาสซึ่งท่านเจ้าอาวาสท่านได้ เลี้ยงเด็กไว้ในอุปการะประมาณ200คนนะฮะ เป็นเด็กชาวเขานะครับ เป็นเด็กชาวชนเผ่า ซึ่งหลวงพ่อ ได้อุปการะ ทางด้าน การเงิน อุปกรณ์การศึกษาต่างๆ นะครับ ทุกอย่าง นะฮะ หลวงพ่อได้ทำมาหลายปีแล้วนะครับ ด้วยความปลื้มปิติ จึงทำคลิปเพื่อที่จะขอเชิญชวนนะครับ ญาติพี่น้องพุทธศาสนิกชน รวมทั้งผู้ใจบุญ เพื่อที่จะได้มา
ผ่านคนละอันลูกมันไป
ทำบุญที่วัดนี้ เพื่อที่จะเป็นการอุปการะเด็กด้อยโอกาสไปด้วยในตัว ในตอนท้ายของคลิปนะจะมีหมายเลขโทรศัพท์อยู่ซึ่งเป็นลายมือของหลวงพ่อเอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ สามารถที่จะแคปหน้าจอแล้วก็ติดต่อทางวัดได้เองโดยตรงนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการเรี่ยใดโดยเป็นการส่วนตัวนะครับ ขอบคุณครับ
โมทนาบุญนะครับ
สาธุครับ
สาธุสาธุ